ห่วง นะครับท่านเป็นห่วงนะครับท่านนายอำเภอ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
พร้อมทั้งสาธารณสุข
วันนี้ช่องโบบีมแฟมิลี่นะครับมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
โรงพยาบาลสระโบสถ์ พร้อมคณะของท่าน
เพื่อที่จะ
ท่านมาแนะแนวแนะนำให้
มาร่วมงานบุญนะครับ
ถูกต้องนะครับ
ฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดห้วยเข้าเจริญธรรมนะครับ
เน้น ความสะอาด
จังหวัดลพบุรีนะครับ
นะครับเน้นความสะอาดถูกต้อง
งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันแรกนะครับ
นะครับทางด้านอาหาร
ถึงวันที่ สี่ มกรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับ
โรงทานนะครับมาแม่ครัวก็ดี
งานเข้าครับก็ต้องมีการตรวจวัดคัดกรองนะครับโควิด
หา ภาชนะ ทางด้านอาหารให้
นะครับ
เรียบร้อยนะครับ
อ่ะแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวตามกันครับ
ให้ความสะอาดเกิดขึ้นนะครับ ท่าน มา
เซ็นชื่อไปแล้วหรือยังคะ
ยังครับยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู นะครับมาชมว่า ถูกต้องไหม บางบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ถูกต้องนะครับ ท่านก็เลยแนะนำ นะครับแนะนำแนะแนวชี้แจงให้กับ ทั้งทั้ง ทั้งผู้บริโภค และผู้ให้ บริโภคนะครับ ก็ขอ ความร่วมมือ นะครับ กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ดี อาจจะเป็นแม่ค้า ก็
เออทำไม่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวหลวงพ่อไปสร้างโบสถ์มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ เออมาทางนี้โดนทำใจไปแล้วเดี๋ยวพระประเคนหลวงพ่อในโบสถ์นั่งนานๆเดี๋ยวท่านจะประพรมน้ำมนต์ให้ นะท่านจะไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคไล่ภัย ไล่สิ่งที่เป็นอัปวะมงคลให้หมดไปในร่างกายของเราเพราะมันจะใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ย องค์ที่ผมนั้นไม่ใช่เบาในโบสถ์นะที่เอาพระไตรไปถวายนะเอาพระไตรไปถวายองค์นั้นไม่ใช่เบาเชียวอ่าอันนี้ก็ไปรับเลยครับนะพระไตรรับเกิดเป็นลูกผู้หญิงบวชจริงไม่ได้ เราก็ต้องอุ้มพระไตรทดแทนคุณบิดามารดาวันนี้ทำบุญให้พ่อแม่แล้ว นะทำบุญให้พ่อแม่สิบล้านเป็นแปดล้านเก้าล้านเป็นสิบล้านนะกว่าจะเสร็จนะ เออเอาท่านก็ไปได้ทำไร่ทำนาต้องอาศัยแรงศรัทธาจากบรรดาพี่น้อง อาภาไตรบวชนาคเออนั่นแหละเราจะได้เป็นญาติของพระศาสนาพระศาสนาพุทธนี่สุดประเสริฐเลิศกว่าทุกศาสนาแล้วเห็นไหมล่ะ โควิดเข้ามานี่พม่ามันเข้ามาแล้วถ้าเป็นคนไทยไม่มีมาไม่มาแล้วเมืองไทยอ่ะ ประเทศอื่นนี่มาเป็นหมื่นเป็นล้านประเทศไทยไม่มีพม่ามาเข้ามาแต่ไม่มาถึงวัดลพบุรีแล้วปิดหมดไม่มาเอออะไรยังไงแม่ กับการทำนาปังหรือ
วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีและเป็น
ที่เลี้ยงควายอะไรเลี้ยง
แต่เขาให้เข้าใช่ไหม
โอกาสของเราแล้ว
ทำอะไรไม่ขาดทุน
ที่เราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่วัดห้วย
ให้เข้าเลยครับไม่ให้เข้า
ไปเลยถ้ารู้สึกว่า
ขว้าว มาแล้วก็อย่าลังเลใจนะใครทำมาก่อนก็ทำบุญก่อน
รวมไม่ขาดฉันอันตราย ไปจะถวายทั้ง
ทำก่อนได้ก่อน
ถ้าเจตนา
ทำมากได้มากแม่จ๋า
เองสงสาร
ทำน้อยได้น้อยทำน้อยจะได้มากเป็นไปไม่ได้นะแม่ทำบุญก็ต้องได้บุญนะแม่นะทำบุญได้บาปก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน วันนี้เรามาต่อแม่แข่งบุญกัน ต่อแม่แข่งบุญนั้นเขาเรียกว่าทำบุญเพื่อ รากไปสร้างข้างบน นะ เราเกิดชาติหน้าพบใหม่เราจะไม่ต่ำกว่าคน เราก็จะได้ไม่จนกว่าใครไม่ต้องไปนอนก็ดินกินก็สบายอีกแล้วแม่นะ เราไปซื้อที่ดินนะเป็น
ตรงนี้ บางทีคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะปรับเอาตู้เล็กตู้เข้ามาตัวใหญ่ออกไปอ้าวเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ยังไงก็โคตกก้าเก้าคืนเก้าวันแต่เสียงไม่ดังเดี๋ยวมันจะเอามาเสียงไม่ออก
มีทุกรางวัล รางวัลที่หนึ่งพัดลม พัดลม พัดลม
มาแลกตรงนี้เลยตังมาแลกตรงนี้เลยเออเอา
อ่ะเสี่ยงไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ยังไงปิดทองพระก่อนนะแม่นะปิดทองพระก่อน
จะได้อะไร
มีตุ๊กตาด้วย
เออเนี่ยทำไมบอกเขาก็ไม่ค่อยรู้บางคนคือถือดอกไม้ขึ้นไปเลยเนี่ย
ร้อยบาทร้อยบาท
เพราะตรงนี้มันเป็นจุดหัวใจของงานโดยจะมีพ่อมีแม่แล้ว
อ้าวได้แล้วนะครับ
นะ เราก็ทดแทนคุณของท่าน
ร้อยบาท
ไม่ต้องดูอุดรขอนแก่นชุมแพด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ย
ร้อยบาท
ถ้าเขา งานทอดกฐินสมัยโบราณถ้าไม่มีลูกผู้ชายก็จะจองกฐินเลยเห็นไหมเขาไปกันไกลๆแต่ดวงดับไม่ได้กลับบ้านก็เยอะไอ้ที่ดวงดีก็ไม่เป็นไรไอ้ดวงที่ไม่ดีก็ดับไป
โอ้ หม้อแกงหม้อแกง เอาไหม
นะถ้าเราเป็นฤทธิ์ที่ดวงก็ต้องไปหาหมอนะแต่ไปวัดดวงดูก่อนเออเอาอันนี้มันก็มีหลายหลายดวงแต่ดวงดีดวงเด่นวันนี้มาเสี่ยงกันแล้วว่าปีเก่าผ่านไปปีใหม่วันดวงจะดีไหมถ้าดวงดีแทงลอตเตอรี่ไปเลย
ไม่เอา มีของกินเยอะแยะเลยนะครับ ที่หน้าวัดนะครับ
นี่เขามาบนทางวัดไว้แล้วนะเราเห็นเพราะว่าใครได้ทำบุญวัดด้วยก็
ใครที่มาทำบุญแล้วนะครับมีทั้งโรงทานนะครับ แล้วก็
เจริญทำดีแน่นอนเป็นพรสวรรค์จากบาดาลเพื่อนทุกข์สุขี
มีร้านอาหารนะครับแล้วก็มีพวกของเล่นนะครับ
ปราศจากทุกโศกโรคไม่มีบางทีอาจจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่ทุกงวดไปก็ได้นี่วันที่หนึ่งแล้วนะ
ขนม มีหมดนะครับ
ที่เรารอคอยไว้เนี่ย เพราะว่าใครได้ใจ ทำบุญปีเกิดก็เรียกว่าดีนะอายุมากไม่น้อยเป็นร้อยปี อนาคตแจ่มใสไปทุกทีโรคภัยไม่มีมากั้น
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว มา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่า อย่าลืมนะครับ ช่วยกันทำบุญนะครับ มาที่จังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอสระโบสถ์นะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ มีแต่ความโชคดีนะครับ ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม